และภาพหลอน ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถแยกแยะความจริงจากสิ่งที่เป็นเพียงจินตนาการได้ แนชเริ่มรับการรักษาด้วยยารักษาโรคจิตเภท ซึ่งทำให้เขารู้สึกสูญเสียความสามารถในการคิดคำนวณ และทำงานด้านคณิตศาสตร์ที่เขาชื่นชอบ เขารู้สึกท้อแท้และเจ็บปวด จากการที่ต้องเผชิญกับความจริงว่าเขาต้องพึ่งพายาเพื่อรักษาอาการของโรค อลิสันเริ่มรู้สึกว่าชีวิตแต่งงานของเธอกับแนชกำลังจะพังทลายโดยโรคของเขา เธอพยายามช่วยเขา แต่ความยากลำบากที่เผชิญก็ไม่ง่าย ในช่วงหนึ่ง เธอพยายามขอให้เขาเข้ารับการรักษาด้วยวิธีอื่นที่มีความเสี่ยงมากขึ้น แนชตัดสินใจว่าตัวเองจะไม่ใช้ยารักษาอีกต่อไป และจะพยายามอยู่กับสภาพที่เป็นจริงของเขา แม้ว่าเขาจะยังคงเห็นภาพหลอนต่อไป เขาก็ตัดสินใจที่จะไม่พึ่งพายา เพื่อบังคับให้เขาต้องเผชิญกับความจริงอย่างเต็มที่ เขารู้สึกว่าการยอมรับโรค และการยืนหยัดในการเผชิญกับมัน จะเป็นการท้าทายความคิดของเขาเอง ในที่สุด แนชพบวิธีที่จะจัดการกับความหลงผิดและภาพหลอนที่เขาประสบ เขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับสิ่งเหล่านั้น โดยไม่ยอมให้มันควบคุมชีวิตของเขา และยังคงสามารถกลับไปสอนที่มหาวิทยาลัยได้อีกครั้ง เขากลับมามีชีวิตทางวิชาการที่ดีขึ้น และสามารถจัดการกับโรคของตัวเองได้อย่างสมดุล ในตอนท้ายของภาพยนตร์ แนชได้รับรางวัลโนเบลสาขาคณิตศาสตร์สำหรับผลงานของเขาในด้านทฤษฎีเกม แนชที่มีโรคจิตเภทก็ยังคงเป็นคนที่มีอัจฉริยภาพ และสามารถเอาชนะอุปสรรคในชีวิตได้น่าชื่นชม แม้ว่าเขาจะต้องต่อสู้กับความจริงที่เจ็บปวดและความหลงผิด แต่เขาก็ยังคงมีความมุ่งมั่น และรักจากครอบครัวที่อยู่เคียงข้างเขา